สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะพาทุกคนนะครับไปโซโล่ในส่วนของธาตุน้ำกันนั่นเองนะครับเป็นระดับ Purgatory สีแดงนะครับระดับตรงนี้นะครับธาตุน้ำเนี่ยมันจะแพ้ทางธาตุ nature นะถ้าเอาธาตุ nature ไปเนี่ยจะตีเข้าแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเอาไฟไปเนี่ยจะตีเข้าแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับพูดง่ายๆสมมุติว่าเอาธาตุไฟที่ damage หนึ่งล้านไปเนี่ยจะตีเข้าแค่ สามแสนสามหมื่น นะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดเอาเป็นธาตุน้ำเนี่ยก็คือคูณสามไปเลยนะครับก็จะตีเข้าประมาณ สามสี่ ล้านนู่นเลยนะครับทุกคนนะสมมติ damage ต้นเราแค่หนึ่งล้านนะครับทุกคนอ่ะเรามาดูตัวละครที่ใช้กันก่อนดีกว่านะครับตัวแรกเนี่ยก็จะใช้เป็นในส่วนของตัวนี้เลยนะแนะนำมากๆนะครับตัวละครตัวนี้ปัจจุบันนะครับทุกคนก็คืออุนคิโอล่าเนาะยังหาได้อยู่นะครับเป็น hybrid nature นะครับทุกคนเวลแปดสิบห้า buff อวตารนั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็ใส่ orb บวกสิบห้าของโซบุตฟอสเหมือนเดิมนะครับบวกสิบห้าตัวนี้สำหรับตัวละครนี้หายังไงนะครับเผื่อคนไม่รู้นะครับทุกคนต้องไปที่โลกหนึ่งนะครับแล้วก็ไปที่ story ด่าน story เนี่ยจะชื่อว่า Hollow Dimension นะถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะจะเป็น story ที่สี่มั้งเออโลกหนึ่งนะ story ที่สี่ถ้าจำไม่ผิดมันชื่อ Hollow Dimension อ่ะให้ทุกคนไปเล่นเอ่อ Act หกนะครับแล้วก็เลือกเป็นระดับ Nightmare นะพี่ไม่แน่ใจว่าระดับ Normal มัน drop หรือเปล่าเราจะได้เป็นอุนคิโอล่าร่างแรกมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว Evo ขึ้นไปนะอุนคิโอล่าเนี่ยจะ Evo แค่ครั้งเดียวนะครับทุกคนในส่วนของ skill ต้นไม้ของอุนคิโอล่าเนี่ยก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็น buff อวตารนั่นเองนะครับเล่นแบบนี้เนาะทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวเงินเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมาก buff กระเป๋าก็ได้ไม่จำเป็นต้อง buff กิจนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royal นะครับแบบ เอ เอฟ เค หาของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอพี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับแอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ พี ซี iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคนมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับพี่แนะนำ จี วี ไอ พี ขึ้นไปนะครับจะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะรองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอนมีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับกล่องสุ่มตัวรับ สี่สิบเก้า บาทโอกาสได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาซื้อเลยได้รหัสแล้วไปรีวิวกันไหนดูดิเฮ้ยทุกคนพี่ได้ตัวรับว่ะทุกคนมีตัวรับอีกิจจริงๆด้วย DzeedShop ปีไก่เพชรไก่มิสติกไก่ตัวรับราคาถูกรับกด game pass map อนิเมะแวนการ์ดด้วยใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยต้อง DzeedShop เท่านั้น ซองจินอูเหมือนเดิมนะครับใส่ op แบบนี้นะใส่ op เป็นโซเนี่ยโซวูวินเทอร์นะครับทุกคนนะตัวนี้นะ buff grid นะครับใครไม่มี buff grid เนี่ยเป็นโอเวอร์ลอดหรืออวตารก็น่าจะได้อยู่นะครับต้นไม้ก็อัพแบบนี้นะครับ buff grid นะครับพี่อัพอัพแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครต่อไปก็คือทัตสึมากินะครับ buff อวตารนะแต่ว่าจะอัพสายต้นไม้เนี่ยพี่จะไปทางสายคีเพราะว่าตัวละครที่ตีเร็วเนี่ยมันจะเหมาะกับคลีไงอย่างตัวทัตสึมากิเนี่ยมันตีเร็วมากนะครับก็เลยเล่นเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคไหมอ่าทีนี้นะครับแล้วก็มันจะมีอีกตัวละครหนึ่งที่พี่แนะนำนะครับเผื่อใครไม่มีแบบธาตุพืชตัวไหนดีอะไรเงี้ยจริงๆธาตุพืชตัวนี้ก็ได้นะตัวละครเพนก็ได้นะครับเพนเนี่ยจะหาได้จาก rate ที่สี่นะครับ act หกนะครับนะตัวละครเพนนะครับรู้สึกว่าไม่ต้องอีโวด้วยมั้งหรือว่าต้องอีโววะเออรู้สึกว่าต้องอีโวครั้งหนึ่งนะแต่อีโวง่ายนะตัวนี้เอาไปเล่นได้นะที่จริงอ่ะแล้วก็ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ก็ได้นะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้ได้อีกนะ มีอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับทุกคนนั่นก็คือตัวละครตัวนี้นะครับพี่ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรเนี่ยเกโรโนอะไรสักอย่างตัวละครตัวนี้นะครับตัวละครตัวนี้มันอยู่เป็นตัว mythic นะครับทุกคนนะเป็นตัว mythic ที่อยู่ตู้ banner สามนะครับไปหาสุ่มมานะอีโวหนึ่งครั้งนะครับทุกคนเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะบอกเลยนะครับ damage ประมาณห้าสิบกว่าล้านหรือหกสิบล้านพี่จำไม่ได้นะถ้าเกิดอัพเต็มแล้วนะครับนี่ตัวธาตุพืชก็ประมาณนี้นะครับที่พี่เล่นนะครับส่วนอุนคิโอล่าเนี่ย damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่ไปทำรีวิวทีนึงแนะนำตัวนี้เนี่ยไอเสื้อชมพูตัวนี้เก่งมากๆนะครับไปหามาอีโวกันได้นะครับอีโวง่ายอยู่นะครับทุกคนอ่าเซตที่ใช้ก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ op เนี่ยก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับนี่อย่างตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรทัตสึมากินะเป็น strongest นะครับเป็นลด cooldown กับเพิ่ม damage ประมาณนี้นะครับ op ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวา stat อะไรก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในธาตุน้ำนะครับแล้วก็เป็นระดับสุดท้ายเลยนะครับนี่ไปกันเลยนะ โอเคครับผมทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับพี่จะวางตัวเงินเนี่ยเหมือนเดิมพี่จะวางประมาณกึ่งกลางตรงนี้แหละเพราะว่าเราต้องวิ่งข้ามไปข้ามมานะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวางซองจินอูได้เมื่อไหร่เนี่ยเราก็แทบจะไม่ได้เดินข้ามมาฝั่งนี้เลยแหละเพราะว่าซองจินอูตัวเดียวมันก็คุมอยู่แล้วไง เออแล้วก็มาเหมือนเดิมครับรอเงินเด้งนะครับพี่จะวางตัวนี้ก่อนนะก็จะวางประมาณตรงนี้แหละนะครับประมาณตรงนี้เลยประมาณตรงนี้ชิลครับจริงๆก็ไม่ชิลมากเท่าไหร่นะแต่ว่าเล่นได้นะใครมี leader เอ็กซ์นอมาก็จะดีกว่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววางตัวนี้ต่อตรงนี้นะครับไว้ slow นะ ตัวนี้นะครับทุกคนรอรอเงินเราเป็นสี่ร้อยห้าสิบก่อนนะครับนะนะใจเย็นนะตรงนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะทุกคนอ่ะแล้วก็วางไปแบบนี้นะครับแล้วก็อัพเงินไปก่อนเลยนะครับทุกคนรู้สึกว่าจะอัพเงินได้ประมาณสองขั้นมั้งเอออัพเงินประมาณสองขั้นนะครับเดี๋ยวรออัพเงินก่อนนะ อัพเงินสักสองขั้นนะได้ไหมอัพเงินสองขั้นก่อนนะ อัพเงินสองขั้นแล้วก็จะเริ่มอัพตัวนี้แล้วนะครับนี่อัพตัวนี้นะ เรียกว่าอะไรวะพี่จำชื่อไม่ได้แล้วอุนคิโอล่าเออตัวละครนี้จากเรื่องบีทเทพมรณะนะครับทุกคนอุนคิโอล่านะครับตรงนี้ อัพตัวนี้ไปนะครับทุกคนแล้วก็มาอัพตัวนี้ด้วยสองขั้นเหมือนกันนะครับอัพตัวละสองขั้นนะ มานี้นะครับอัพแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลงเงินต่อนะครับเดี๋ยวไปฟาร์มเงินต่อ ฟาร์มเงินต่ออีกหนึ่งขั้นนะฟาร์มเงินต่ออีกหนึ่งขั้นนะ แล้วก็มาลงอุนคิโอล่าต่ออีกหนึ่งทีปั๊บแบบนี้นะครับทุกคนอ่ะแล้วก็ฟาร์มเงินต่อนะครับฟาร์มเงินต่อ ถ้ามีมอนหลุดนะครับ ถ้ามันหลุดระยะไปเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราขายอุนคิโอล่าไปวางนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินต่อนะ ฟาร์มเงินต่อไป อ่ะมอนฝั่งนู้นเริ่มเดินแล้วครับ อ่ะมีมอนหลุดไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ ทุกคน แล้วก็ขายอุนคิโอล่านะครับ ทุกคน ขายอุนคิโอล่ามากำจัดมอนตรงนี้นะ เคลียร์มอนตัวนี้ไป อัพสักสองทีก็พอ อัพเคลียร์แล้วสองสองทีก็พอนะครับ แล้วก็ตอนนี้เคลียร์มอนหมดยัง เคลียร์มอนยังไม่หมดใช่ไหมอัพเงินต่อนะครับ ก็ขาย ตรงนี้รอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ รอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วก็ขายทันไหมเนี่ย ขายเอาตายแล้วก็ขายนะครับ แล้วก็มาวางตัวนี้ slow มอนก่อน อัพไปสองที แล้วก็เดี๋ยวเอาอุนคิโอล่านะครับ ขายแล้วก็มาวางต่อตรงนี้ อุนคิโอล่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อัพอุนคิโอล่าไปเลยนะครับ ประมาณ สามสี่ ทีอ่ะเนี่ยมาเนี้ยขั้นประมาณเนี้ยเออแล้วก็มาอัพเงินต่อนะครับ ทุกคนนี่ อุนคิโอล่าจะอยู่ขั้นที่สี่เองนะ ตรงนี้นะครับ damage ก็เจ็ดล้านกว่าแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวอัพเงินอีกทีนึงเนี่ยเราก็จะเริ่มชิลแล้วนะ อัพเงินเต็มก็อยู่ที่ wave สิบเอ็ดนะครับ เงินเต็ม wave สิบเอ็ดก็ถือว่าโอเคนะกำลังได้นะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาลงตัวนี้ต่อ ซองยินอูเนี่ยมาวางตรงนี้แล้วก็อัพซองก่อนนะ คือซองยินอูเต็มก็คือชิลแล้วนะ ถ้าเกิดว่าซองยินอูเต็มเมื่อไหร่ก็ชิลแล้วอ่ะ เออ ครบบอกว่า <laughs> ที่บอกว่าให้เอาซองยินอูไปเล่นทุกธาตุทุกคนเดี๋ยวดูนะ คือซองยินอูอ่ะมันเป็นธาตุมืดนะเว้ยทุกคน แต่แม่งตีเข้าหมดทุกธาตุอ่ะ เออ แม่ง bug ตัวละครเนี่ย แม่ง bug จริง ดูนะธาตุน้ำมันก็ตบได้หมดอ่ะ ซองยินอูอ่ะ ธาตุน้ำก็ตีได้หมดอ่ะ อ่ะ ดูนะ ชิวครับ ชิวตอนนี้ชิว แล้วเปิด อย่าลืมเปิดตัว skill ของซองยินอูด้วยนะ กดตรงนี้นะ สีแดงๆปุ๊บ มันจะ auto skill นะครับทุกคน อ่า ตอนนี้ก็ชิวแล้วนะครับ เงินเราก็อาจจะมาใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้นะนี่ ตัวนี้มอนเหมือนจะหลุดใช่ไหมก็อัพตัวนี้ไปก่อนนะ อ่า ประมาณนี้อัพไปนะครับทุกคนนี่ อัพไป อัพไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขายทิ้งนะครับ เงินมันเหลืออยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องเสียดายเงินเท่าไหร่นะ อ่า ตอนนี้มันเคลียร์มอนตรงนี้โล่งแล้วใช่ปะเราก็ขายตัวนี้ทิ้ง แล้วก็ขายตัวนี้ทิ้งด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปวางไปเล่นข้างหน้ากันนะครับ นี่เล่นตรงนี้ แล้วก็อัพตัวเนี้ยเต็มไปเลยนะ นี่เก้าขั้นนะครับ แพงอยู่นะตัวเนี้ยเก้าขั้นเนี่ย ขั้นที่เก้ามันใช้เงิน เก้าหมื่นห้าพัน นะ แล้วก็อัพตัวนี้ต่อนะครับ ทัตสึมากินะครับหกขั้นนะ อ่าอันนี้คือจบแล้วทุกคน อันนี้คือจบละชิวปะ เนี่ย ชิวเนี่ยขนาดไม่ได้เอาเอ็กซ์นอมานะ ถ้ามีเอ็กซ์นออีกเนี่ย damage เราจะได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืมหินพวกนี้ก็ต้องตีนะทุกคนนะ ถ้าเกิดเราไม่ตีหินมันจบเกมไม่ได้นะ ตอนนี้ก็อัพตัวนี้อีกขั้นหนึ่งเก้าหมื่นห้าพันก็ damage เนี่ยมันจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดล้านหกแสนนะครับ แต่ว่ามันตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะแสดงว่ามันตีดอกนึงอ่ะ น่าจะประมาณร้อยล้านได้ไหมเดี๋ยวพี่เปิดตัว damage indicator ดู เดี๋ยวดูว่ามันตีดอกเท่าไหร่ดูว่ามันตีหลายฮิตมาจะดูไม่รู้เรื่องว่ะทุกคน ดูดิว่ามีตัวเลขแบบร้อยล้านอะไรอย่างงี้ปะไม่มีว่ะ เดี๋ยวลองขายตัวนี้ทิ้งก่อนดิ ขายตัวนี้ทิ้งแล้วดูดิว่ามันตี อ๋อทุกคนมันตีหลายฮิตว่ะมันดูไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ เนี่ยมันตีหลายฮิตอ่ะไม่รู้กี่ฮิตเหมือนกันนะ ก็เลยมองไม่เห็นว่ามันตีเท่าไหร่นะ แต่พี่ว่าน่าจะถึงร้อยล้านนะหมายถึงตีตีทีนึงอ่ะเพราะว่ามันติด damage คูณสามไง damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันชนะธาตุไงทุกคน ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็วางตัวนี้ไปเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะทุกคนหนึ่งเกมเนี่ยไม่เกินแปดนาทีนะ คิวนะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเราเรามาหลายคนเนี่ยเรามากับเพื่อนอะไรเงี้ยอาจจะต้องดูอีกทีนะว่าเพื่อนใช้ทีมอะไรนะเพราะว่ามันไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเรามาหลายคนอ่ะเลือดมอนมันจะเพิ่มเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนที่มาด้วยยืนเฉยๆเนี่ยเซตนี้ก็อาจจะไม่ไหวนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเหมาะกับการโซโล่หรือว่าเล่นสองคนน่าจะได้สองคนสามคนอาจจะได้นะแต่ว่าถ้ามาสี่คนจะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเออมันเล่นเต็มที่ได้สูงสุดแค่สี่คนนี่หว่า เออแต่ว่าถ้าเกิดมายืนเฉยพี่ก็ไม่แนะนำแล้วกันนะครับนะถ้าเกิดมายืนเฉยนะอย่างน้อยก็ต้องมาช่วยกันเล่นอ่ะอย่างน้อยก็มีตัวอะไรมันคนละธงคนละท่าก็ต้องเอามาเล่นอ่ะทุกคนไม่งั้นมันมันจะเป็นภาระนะทุกคนนะ เออโอเคประมาณนี้ก็เวฟยี่สิบห้าแล้วนะครับนะเห็นปะ เนี่ยซองจินอูมันตีได้หมดอ่ะทุกคนมันตีได้ทุกท่าจริงๆนะเว้ยเห็นปะแล้วดูวงมันดิเห็นปะวงมันร้อยสองนะ เออเราสามารถเอาไอจังมาได้นะไม่ใช่มันมาไอจังหรือบอสจีวะไอจังทุกคนถ้าเรามีไอจังก็มาวางใกล้ๆเนี่ยมันจะได้ buff ระยะอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับวงก็จะขยายใหญ่ไปอีกนะเนี่ยขยายใหญ่ไปเผลอๆเนี่ยเผลอๆนี่น่าจะมาสิบห้าเนี่ยเพิ่มมาสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณแถวๆนี้นะขยายมาแถวๆนี้ได้เลยนะ เออน่าลองนะเออตัวไอจังนี่เป็นตัวที่ลืมไปแล้วนะไอจังนี่เมื่อก่อนเป็นตัวเงินนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้โดน nerf ไปนะก็เลยไม่ได้เอาไอจังมาเล่นเลย อ๋อแล้วมันมันตีหินอันนี้ไม่เข้าวะทุกคน เนี่ยหินอันนี้มันตีไม่เข้าเอาเดี๋ยวมันฆ่ามอนก่อน เวยี่สิบเก้าแล้วนะทุกคนนะเห็นปะ เท่าไหร่เนี่ย ดูดิแรงปะ โคตรแรงอะซองยินอูอะ ใครไม่ทำนะรีบไปทำเลยนะตัวละครเนี่ย ตัวละครธาตุมืดที่ตีเข้าทุกธาตุ แรงชิบหาย หรือว่า damage ที่มันเป็นเลือดไหลพวกนี้มันไม่สนธาตุวะ น่าจะสนดิ เออ damage ที่เป็นเลือดไหลมันก็ต้องสนว่าว่าเป็นธาตุอะไร ตีเข้าหมดอ่ะเนี่ยหินเหินตีกระจุยกระจายหมดนะทุกคนตอนนี้บอสเดินแล้วนะครับเลือดบอสอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า นะก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านนะครับดูนะสองตัวนี้นะตีเหมือนจะไม่ไหวนะ แต่ก็ไหวแหละเดี๋ยวเดี๋ยวซองยินอูเดี๋ยวพอมันเดินไปถึงซองยินอูนะทุกคนนะ ถึงบอกว่าไม่แน่ใจดูเดี๋ยวดูนะซองยินอูนะเดี๋ยวซองช่วยตีนะแป๊บเดียวแตกอ่ะ ดูดิปับปับปับดูดิ ลดอย่างเร็วทุกคน อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ปิด skill นี้ก่อนปั๊บ โอเคตอนนี้เนี่ยเราทำไมพี่ไม่แน่ใจว่าทำไมซองมันตีหินไม่ได้นะให้เราขายตัวละครพวกนี้ก็ได้นะขายตัวนี้มาแล้วก็มาตีหินนะถ้าเราไม่ตีหินมันก็ไม่จบเกมให้เรานะเนี่ยเราต้องตีหินด้วยนะทุกคนเอาตัวนี้มาตีหินก็ได้ อ่าโอเคตัวนี้มาตีหินน่าจะตีเข้าแล้ว ทำไมซองมันตีหินลูกนี้ไม่เข้าวะมันบั๊กเหรอพี่ไม่แน่ใจนะทุกคนนะใครรู้ก็คอมเมนต์ตอบได้นะทำไมซองมันตีหินไม่เข้าเฉยเลยอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเราเอาตัวคิวล่ามาตีได้อยู่อืม ก็ต้องตีหินถึงจะจบเกมได้นะครับนะ อ่าก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทียี่สิบสี่วินะครับทุกคนนะ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้แหละนะถ้าเกิดว่าใครมีตัวอะไรก็เอามาใส่เล่นได้สองตัวนะเป็นตัวที่พี่แนะนำเอามาใส่ได้เลยนะจริงๆตัวอะไรก็ได้นะเพราะว่าเซตแค่นี้มันไหวอยู่แล้วไง โอเคทุกคนคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ